มีศีลธรรม แล้วโมโหอะไรเนี่ยคนจะสึกเขาก็ไม่ได้ห้าม แล้วก็ไม่มีพันธะใดๆทั้งสิ้น แต่ก็อยากให้เรียน พนมมือ
อุกาสะ
อุกาสะ
วันทามิ
วันทามิ
ภันเต
ภันเต
สัพพัง
พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธัง ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
ตติ ยัมปิ
ยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อมะพะเต
อมะพะเต
อุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณะทุติยัมปิ ยาจามิ สัพพะทุกขะ นิสรณะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณะ
นี่หลวงพ่อก็จะไม่ไหว มันก็ต้องมีตัว
เอาแล้ว
ว่าเราจะไปเรียนหน้า
หมุนหมุนหมุน
พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธัง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ยัมปิ พุทธัง สรณัง
เอาแค่เวแล้วมณีพอ
เว้นนี่ก่อนเอาใหม่ว่าใหม่ตามหน้า สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ อยากให้มีความรู้แล้วเรียนสี่ภาษาล่ะ เขาสอนสี่ภาษาเลยนะ
โอ้ไปเลยเนาะลุงอ่ะ
ไม่เอาสามจบตติยัมปิสามจบจบคำว่าตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเธอได้เป็นสามเณรโดยบริบูรณ์และสมบูรณ์แล้วเรียกว่าเป็นการบรรพชาโดย
ปะมา ทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิ มีศีลธรรม แล้วโมโหอะไรเนี่ยคนจะสึกเขาก็ไม่ได้ห้าม แล้วก็ไม่มีพันธะใดๆทั้งสิ้น แต่ก็อยากให้เรียน
อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพะทุกขะ
ติปาตาเวรมณี
มาตามปานา ติปาตา ไม่มีสิกขา
นี่หลวงพ่อก็จะไม่ไหว มันก็ต้องมีตัว
แล้ว
ว่าน่าจะไปเรียนนะ
สามจบตติยัมปิสามจบจบคำว่าตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเธอได้เป็นสามเณรโดยบริบูรณ์และสมบูรณ์แล้วเรียกว่าเป็นการบรรพชาโดย
อยากให้มีความรู้แล้วเรียนสี่ภาษานะ เขาสอนสี่ภาษาเลยนะ
โอ้ไปเลยเนาะเนนอา
ไม่เอา
พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธัง ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สามจบกล่าวคำว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
ห้องโมเมน
ทุติยัมปิ
นิพพานะ
พุทธานะ
สัจฉิ
สัจจิ
สรณทายะ
สรณะ
มังพันเต เต อนุกัมปัง ปาทายะสัพพะทุกขะ
จับกันไม่ได้แล้วนะเล่นกันไม่ได้แล้วนะ
ตอนนี้ที่มันได้แล้วที่5 ไร่มันได้
ขับกันไม่ได้ จะไปอยู่หัวเขาไม่ได้นะอัน
ได้ที่ติปาตาเวระมณี มาตามปานา ปาตา เมื่อไม่มีสิกขาติปาตาเวระมณี มาตามปานา ปาตา เมื่อไม่มีสิกขา
เต อนุกัมปัง ปาทายะสาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะ
อุกาสะ
การุญญัง
กา
นั่งลง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อมะพะเต
อามาปฏิการรับไตรสรณคมคือการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธธรรมเป็นที่พึ่งเป็นสรณะตลอดชีวิต แต่การเป็นสามเณรนั้นจะต้องมีข้อวัดน้อมนำไป
ติ
ตติ
จะ
ยัมปิ
ยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
มีศีลธรรม แล้วโมโหอะไรเนี่ยคนจะสึกเขาก็ไม่ได้ห้ามแล้วก็ไม่มีพันธะใดๆทั้งสิ้น แต่ก็อยากให้เรียน
สรณะ
นิพพานะ
พุทธานะ
สัจฉิ
สัจจิ
สรณทายะ
สรณะ
มังพันเต
ตติ
จะ
ยัมปิ
ยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
อะไรเดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนเป็น
ได้เลยค่ะเนี่ย
วัดเป็นที่
จะได้เป็นวัด
ด้วย
นี่หลวงพ่อก็จะไม่ไหว มันก็ต้องมีตัว
เอาแล้ว
ว่าน่าจะไปเรียนนะ อยากให้มีความรู้แล้วเรียนสี่ภาษานะ เขาสอนสี่ภาษาเลยนะ
โอ้ไปเลยเนาะเนนอา
ปวดหัว
ไม่เอา
น้องคุณกล่อมให้หน่อยแล้วนะเอ้หลวงน้ากล่อมให้หน่อย
นี่ก็จะให้เรียนเนี่ย พระเล็กนี่ก็อยู่ไม่ได้รับ
กล่อมอะไร
กล่อมให้อยู่อย่างหลวงน้าจะเอาไปเรียนที่พระอาจารย์บอก
ต้องเรียน ยามปีสังฆังสระนางคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสระนางคัจฉามิ
ธุ
สาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะ
อุปสะ
การุญญัง
กามิภันเต
นั่งลง
มึงเรียนได้แค่ไหนอ่ะ เรียนดีกว่า เพราะว่าเจ้าคุณพระสิริราช อุปถัมภ์ รอบนี้ก็ให้มาอีกเป็น100 ล้าน
นั้นเขามีกฎ
อาจารย์ก็จะจบมาเนี่ยก็จะไปตกซ้อมใบเนี่ย
สานะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจจิ
กรณทายะ
สรณะ
มังพันเต
ติ
ตติ
จะ
ยัมปิ
ยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิ
มึงเรียนได้แค่ไหนอ่ะ เรียนดีกว่า เพราะว่าเจ้าคุณพระสิริราช อุปถัมภ์ รอบนี้ก็ให้มาอีกเป็น100 ล้าน
แล้วเราอย่างนี้ไม่เอาไม่ใส่แล้ว
พูดถึงว่าถ้าจบทางนี้มันก็มีประโยชน์เหมือนกันข้าราชการอะไรเราก็เป็นได้เราสึกออกมาตอนเราเรียนจบ
เหมือนกันข้างนอก
อะไรแล้วตอนนี้กล่อมหลานไงนี่ยัง
กล่อมให้อยู่
อ่า
เอาศีลเลยพี่แล้วก็เดี๋ยวไปวันพาจนจบ
เดิน
ปะทัง
ปะมา ทิยามิ
ยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
อาทินาทานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมา
ติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต
อหังภันเต
สารณะ
มีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากันเลย
ใช่
เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เที่ยวได้เล่นเฉยๆมันมีกฎมีเกณฑ์มาขับมีความจบข่าวความพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
ห้องโบแมนนะคือ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัม
ธัมมัง
ธัมมังธัมมังก่อน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
เอาแค่เวรมณีพอ
เว้นนี้ก่อนเอาใหม่ว่าใหม่ตาหน้าใหม่
และประพฤติปฏิบัติที่เรียกว่าศีลคือ10 ประการ
นับการต่อแต่นี้ไปขอเธอจงตั้งใจนับถือสิบประการเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป ปานา
ออกเข้าสู่
มีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากันเลย
ใช่
เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เที่ยวได้เล่นเฉยๆมันมีกฎมีเกณฑ์มาขับ ต้องไปเอาเด็กตอนนี้เอาศรีลังกามา ต้องไปเอาเด็กตอนนี้เอาศรีลังกามา
ทุติยัมปิ
ยัมปิ
ยาจามิ
จามิ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสสรณะ
มีศรีลังกามี แล้วโมโหอะไรเนี่ยคนจะสึกเขาก็ไม่ได้ห้าม แล้วก็ไม่มีพันธะใดๆทั้งสิ้น แต่อยากให้เรียน
ยะ อุปาทายะ สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสสรณะ
นิสสรณะ
ปะมา ทิยามิ
ยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขา
ทุติยัมปิ
ยัมปิ
ยาจามิ
จามิ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสสรณะ
นั้นเขามีกฎอะ